สวัสดีครับ พบกันในช่องฟิสิกส์ครูวิทยานะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าตึกเฉลิมพระเกียรตินะครับ อาอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะครับ ที่ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ อยู่ที่นนทบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มาอบรมฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ของนักกฎหมายนะครับ ซึ่งเป็นวิชาที่จะต้องเรียนก่อนที่จะจบนะครับ วันนี้ก็ ภูมิใจมากเลยนะครับ ที่พาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ก็ผ่าน ผ่านร้อนผ่านหนาวโอ้ พอพูดถึงร้อนแล้วแดดก็มานะครับ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมบอกว่าผ่านร้อนผ่านหนาว ยังไม่ขาดคำนะครับ แดดก็มาทันทีนะครับ อ่ะขยับมานิดนึงนะครับ โอ้ เมื่อกี้ มีรถ shuttle bus นะครับ มีรถไฟฟ้านะครับ สามารถนั่งได้ ตอนนี้ผมอยู่ที่อาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับ ที่มหาวิทยาลัย สุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ เป็นการอบรม ฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับ ที่จะมี การรวมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขานิติศาสตร์ บริหารรัฐกิจ แล้วก็รัฐศาสนศาสตร์นะครับ รวมกันก็มีนักศึกษารอบนี้ก็สามร้อยสามสิบ สามสิบเอ็ดคนนะครับผม นะครับ ก็จะมาร่วมกิจกรรมกันตรงนี้นะครับ ที่มาอบรมอยู่นี่นะครับ ก็ห้าวันนะครับ ห้าวันโดยประมาณห้าวันห้าคืนนะครับ ก็มีความประทับใจหลายๆอย่างนะครับ ก็อยากจะเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคนที่จะมา อบรมที่นี่นะครับ ใครที่ใกล้จะจบมสธนะครับ ก็อย่างแรกก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าที่นี่นี่แอร์หนาวมากเลยครับ แค่เดินเข้าไปทางเข้าล็อบบี้นะครับ แอร์หนาวมาก ไม่ว่าจะเป็นห้องอบรมนะครับ หรือว่าห้องประชุมนี่ นะครับ ขนาดผมเป็นผู้ชายนะครับ ใส่เสื้อสองชั้นแล้ว ยังรู้สึกหนาวอยู่เลยนะครับ นี่คือความที่สุดอย่างหนึ่งนะครับ ของ อการมาอบรมนะแอร์หนาวมากนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรื่องที่เป็นที่สุดนะครับ ก็คือรู้สึกว่าการจัดเบรกแล้วก็อาหารบุฟเฟ่นะครับ รู้สึกว่าอร่อยนะครับ แล้วก็อิ่มนะครับ นะ ก็ถือว่ารสชาติ ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าบอกว่าถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะบอกว่าเวอร์เกินไปนะครับ ถือว่ากินอร่อยจนต้องได้เติมนะครับ นอกจากปริมาณและความอร่อยแล้วเขายังมีการจัดเบรกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอา อาหารนะครับก็หกมื้อนะครับ ก็จะเป็น มื้อเช้า <coughs> นะครับ มื้อเที่ยงนะครับ แล้วก็มื้อเย็นนะครับ ตามไปด้วย การพักเบรกอีกนะครับผม ถือว่ากินจุใจเลยนะครับ นี่ก็คือ <coughs> อ่ะขอขออภัยครับ ก็คือ ถือว่าเป็นที่สุดนะครับ ก็คืออาหารการกินนี่อิ่มเต็มที่นะครับ อ่าเพราะว่าค่าจ่ายค่าลงทะเบียนไปนะครับ อ่าผมจ่าย สองพันหกร้อย นะครับ ก็รวมค่าอาหารแล้วก็ค่าที่พักนะครับ ถือว่าจุใจนะครับสำหรับการกินนะครับ เติมแล้วเติมอีกนะครับ ก็ของหวานแล้วก็เบรกนะครับ เรียกได้ว่าอยู่ที่นี่ไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากออกไปนะครับ ข้างๆตึกก็จะมีสหกรณ์นะครับ ที่จะมีกาแฟสดด้วยนะครับ แล้วก็มีโรงยิมนะครับ โรงยิมอยู่ข้างๆนะครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ มีทุกอย่างนะครับสระว่ายน้ำก็มีนะครับ มาพูดถึงความเป็นที่สุดนะครับ เมื่อกี้ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของ <coughs> อันที่หนึ่งก็คือเรื่องแอร์เย็นนะครับ อ่าเริ่มเจ็บคอแล้วนะครับ <coughs> อ่าแอร์เย็นนะครับ สองก็คืออาหารการกินบุฟเฟ่นะครับ เต็มที่นะครับ แล้วก็ อร่อยถูกปากนะครับ ถูกปากผมแหละคนนึงนะครับ คนอื่นก็ก็ชอบด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ การที่ได้มาอบรมแล้วก็ได้มาดู มหาวิทยาลัยสุโขทัย สุโขทัยธรรมาธิราชในส่วนกลางนะครับ ก็ได้มาเห็นการจัดการของเขานะครับ ก็คือ ความสะอาดนะครับ แล้วก็การจัดเก็บขยะนี้ ถือว่าดีมากนะครับ ถือว่าเรามาแล้วก็ได้มาดูงานไปในตัวนะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่หนทางสะอาดนะครับอันนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำคลองนะครับ ดูดีหมดเลยนะครับ ถือว่า อาคารสถานที่การจัดสวนหย่อมนี่สวยงามนะครับ ก็อยากให้ทุกคนที่เรียนนิติศาสตร์หรือเรียนคณะอื่นๆของมสธนะครับ ได้มาอบรมเร็วๆนะครับ ตอนนี้เขาก็ ปลูกบัวนะครับ ปลูกซะสวยเชียวนะครับ ปลูกบัวนะครับ แล้วก็ ตอนเช้าผมก็ไปวิ่งรอบ มหาลัยนะครับ ตั้งแต่ตอนตีห้านะครับตีห้า ก็จะเห็นเขากวาดใบไม้ตั้งแต่ตีห้าเลยนะครับ นะครับ นี่ก็คือความเป็น ความสะอาดแล้วก็ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ มีความเป็นมีความประทับใจนะครับ เป็นข้อที่สี่นะครับก็คือ อการเรียนมสธนะครับ มหาวิทยาลัยสุโขทัย สุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ ก็เป็นการศึกษาทางไกลนะครับ ก็คือเขาส่งตำราเนี่ยมาให้เราอ่านอ่านเสร็จแล้วก็ไปสอบนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาก็มาพบกลุ่ม ซึ่ง หลายคนก็อาจจะเรียนคนเดียวนะครับ เรียนคนเดียว แล้วก็ อ่านหนังสืออยู่บ้าน อ่าแล้วก็ อ่านหนังสืออยู่บ้านนะครับ แล้วก็มาสอบนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยได้ พบปะเพื่อนที่เรียนด้วยกันเท่าไหร่นะครับ วันนี้มาฝึกอบรมประสบการณ์นะครับ ก็ มีโอกาสได้เจอคนอื่นๆบ้างนะครับ เจอคนอื่นๆ ก็คิดว่าอยู่ ห้า วันนี่ก็คงจะรู้จักกันไม่เท่าไหร่หรอกทำกิจกรรมนะครับ แล้วก็ก็ ก็แยกย้ายกันไปนะครับ แต่ว่าบุคลากรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นะครับเขาก็จะมี วิธีการนะครับในการละลายพฤติกรรมทำให้เรารู้จักกันรู้จัก จำชื่อเพื่อนให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่มันผ่อนคลายนะครับ ที่ไม่กดดันมากเกินไปนะครับ คือมันพอดีนะครับ พอดี ถือว่าประทับใจนะครับ เป็นข้อที่สี่นะครับ อ่าข้อที่ห้านะครับก็คือ เอ่อ ในการอบรมนะครับเขาก็มีการเชิญอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ท่านที่ ผมคิดว่าท่านเป็นระดับท็อปๆนะครับของเมืองไทยเลยล่ะนะครับ มาบรรยายนะครับ นะบรรยายเสร็จท่านก็ ผมก็ได้มีโอกาสไปส่งท่านนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุย รู้สึกว่ามีความใกล้ชิดนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นมีความเป็นนักศึกษา มีความรู้เรื่อง อนิติศาสตร์เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับสำหรับการอบรมเพียงแค่ห้าวันนี้นะครับ นี่ก็คือความประทับใจต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ใครที่เรียนมสธนะครับ ก็อยากให้มา มาอบรมนะครับด้วยกันนะครับ อ่าก็คงไม่ได้อบรมด้วยกันนะครับ เพราะว่าผมอบรมเสร็จแล้วนะครับนะ วันนี้นะครับก็ อ่าก็จะเป็นคืนสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้ก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ ก็ ก็มาเล่าถึง ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับนะ อ่าก็ ก็นะครับ ก็อีกแล้วนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ